บ้าเอ้ยหลงทางอีกแล้วเหรอเนี่ยแล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยไม่เห็นเหมือนในนรกเลยเฮ้ยนั่นมัน ตัวบ้าอะไรวะน่ะ
รันรันร่าถ้าอยากให้ชีวิตสุขีก็ต้องขี้ที่สุขาวันอาทิตย์ว่างจุงเบยไปร้านเช่าวิดีโอดีกว่าว่ะเห็นว่าหนังไอจอนแมนเพิ่งออกภาคใหม่ฮะเสียงใครอ่ะ
อาจารย์โดมเค้กยา
<laughs> เตะปากเดียวเลยอ่ะ <laughs> กูโดนอะไรแต่เช้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอาซะหัวโยกเลยใครว่าใครคือเจ้าของตีนนะ
ตายใจปีศาจ
ไอ้พวกกอซิลลามาส่งคนมาจับกูกลับไปเล่นหนังละไม่ยอมหรอก
อ่ะเฮ้ยแล้วจะหลงแล้วเหนือมันเอาสไลโยกเลยมึงขัดขืนไล่ปีศาจไม่ยอมตายดีๆทางนั้นก็รับนี่ไปซะ special technique
เดี๋ยวก่อนเฮียผมไม่ใช่ปีศาจนะใจเย็นก่อน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วก็ไปบอกตั้งแต่ทีแรกโถ่เอ้ย
โอ้โหระเบิดระเบ้อพลังอะไรวะน่า
ห้านาทีต่อมา เอ้ยไม่ได้นั่งสบายๆแบบนี้มานานแล้วเนี่ยอืมเออสดชื่นเย้
อ๋อกิริยาสอตะกุลบ้านกูแท้ๆแล้วสรุปแล้วนี่เฮียเป็นใครเนี่ยพอมาถึงก็จะกระทืบผมเลยเนี่ย